กูรู ครูรู้
มาถึงช่วงเวลานี้นะคะกูรูครูรู้ของเราวันนี้เราจะไปพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของค่ายเอ็ดตะโรโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะคะซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากคุณเอกค่ะหรือว่าคุณกิตติพงษ์วงศ์กตัญญูนะคะบรรณาธิการ
ครับ
นิตยสารนะคะสยามเอ็ดตะโรและก็ผู้จัดกิจกรรม Steel Wars นะคะตอนนี้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอกคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับผม
ดีก่อนจะพูดถึงค่ายพูดถึงเอตโลก่อนนิดนึงครับผม
ครับ
อะไรอะไรเอ็ดตะโรคะ
เออมาแบบขึ้นเสียงอะไรขึ้นเสียงอะไรเนี่ย
ชื่อชื่อดูชื่อดูแบบว่าดูสนุกสนานใช่ไหมฮะ
เออ
ครับผม
ค่ะ
ที่จริงคือคือเอตโรนี่มันชื่อเต็มคือสยามเอตโรครับผมสยามเอตโรเนี่ย
ครับ
อืม
มันเป็นโปรเจกต์ที่ทางผมตั้งขึ้นก็คือว่า คือผมอยากจะสร้างสื่อ สื่อของแบบว่าสื่อของวัยเรียนอะไรเงี้ยครับผมที่แบบว่าที่มันดูแตกต่างจากสื่อที่มีอยู่อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบ
ครับ
ค่ะ
ว่าคุยกับเพื่อนๆดูเอ๊ะมัน เราจะทำสื่อนี้มันต้องมีชื่อก่อนใช่ไหมฮะทีเนี้ยเอ๊ะชื่ออะไรที่แบบว่าเด็กๆเขา จะแบบว่ารู้สึกว่าเออมันคือสื่อนะแต่ว่ามันไม่มันไม่แบบจริงจังซีเรียสเหมือนแบบว่าการเรียนวิชาการอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยฮะ
อืม
โอ
อืมเพื่อนก็เลยนึกขึ้นมาว่าเอ๊ะเอานี่ไหมคำว่าเอตโลไหมมันดูแบบว่าเอ
้
ดูเข้าถึงง่ายเนาะ
ตโลวายวายดีอะไรอย่างนี้ใช่ทีนี้พอเราเออเรามาดูเออโอเคเอตโลก็ชื่อน่าสนใจดีแต่ทีเนี้ย
ครับครับ
พอมาดูเอ๊ะความหมายมันน่าสนใจด้วยคือที่จริงแล้วอ่ะ สยามเอตโลก็คือคำว่าเอสใช่ไหมเอสมันแปลว่าการศึกษาใช่ไหมฮะ
อื
อ๋อ
ม
อ่าส่วนทาโร่ทาโร่คือแปลว่าเผือก อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็คือคือว่าเราก็คือเป็นสื่อที่จะมาเผือกการศึกษา
อ๋อ
เผือกการศึกษาของไทยของสยามเออสยามก็คือประเทศไทยก็คือเป็น
มีความลึกซึ้งมากจริงๆคือ
ใช่ใช่ ก็คือเป็นสื่อที่จะมาเผือกการศึกษาของประเทศไทยอะไรเงี้ยครับผม
อือหือ
ครับผม
อ่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้ว ค่ะ
ลึกซึ้งมากน่ารักมากด้วย
แล้วเราเลือกทำมาเป็นนิตยสารเหรอคะ
ใช่ใช่ก็คือเจอสยามเอ็ดตะโรเนี่ยมันจะเริ่มจากนิตยสารนะก็คือ เรียกว่าอะไรคือผมก็อยากมาดูว่าเอ๊ะเราจะทำสื่อที่แบบว่าที่เด็กเขาได้ได้ใช้สื่อตัวนี้ฟรีนะแต่ทีเนี้ย เออเราก็ไปดูว่าเอ๊ะนิตยสารฟรีที่ที่แบบว่าเด็กๆเขาดาวน์โหลดกันเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเอ๊ะโหมันก็ไม่ต่างกับแบบเรียนที่แบบว่าเด็กเขามีอยู่เลยอะไรเงี้ย
อื
ก็เลยเออลองดูซิว่างั้นสยามเอ็ดตะโรขอแบบว่าเป็นมูดนิตยสารการเรียนที่มันเป็นอารมณ์เหมือนเหมือน
ม
A Day Hamburger เหมือนแบบว่า feel เหมือนค่าย Small Room ออกแบบแนวแนวเก๋ๆอะไร
ครับ
ค่ะ
ให้มันน่าอ่านอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์นิตยสารสยามเอ็ดตะโรที่แบบว่าเป็นนิตยสารการเรียนแล้วก็มันก็มีเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องเมาส์มอยเรื่อง
อ๋อ
เด็กเรื่องเด็กเขาเมาส์มอยเรื่องอะไรเมาส์อาจารย์อะไรไงเรียนวิชาอะไรมาก็คือรวมทุกเรื่องเลยแล้วก็
ค่ะ
ในรูปแบบที่มันออกแบบกราฟิกน่าอ่านแล้วก็มีแบบว่าพวก motion graphic intergraphic อะไรต่างๆเข้ามาผสมผสานอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้โห
อ่าที่สำคัญยิ่งมันคือมีแฟชั่นด้วยมีแบบว่าแล้วก็ไปคัดสรรแบบว่า
ครับ
รุ่นพี่เพราะรุ่นพี่สุดป๊อปรุ่นน้องสุดเฟี้ยวของแต่ละโรงเรียนอะไรเงี้ยมา
อืม ค่ะ
อ่ามามาแบบว่ามาถ่ายแบบกันแบบว่าในวัยแบบสไตล์ใสๆอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
อืม
แล้ว
อะไร
เป็นพื้นที่
ก็กลุ่ม
อย่างนั้น
ของเด็กเนาะ
เป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของเรานี่คือตั้งแต่ไหนคะ
ไปเรียน
ประถม
ก็ใช่ตอน
มัธยม
อ่าในในช่วงแรกนี่เราเริ่มที่ตัวมัธยมก่อนนะสำหรับโปรเจกต์นิตยสารเสร็จปุ๊บก็เนี่ยก็หลังจากเราทำนิตยสารมาแล้วก็คือมันมันจะได้อารมณ์เหมือนแบบว่าเหมือนแต่ก่อนเราจะมีค่ายของค่ายโดโจซิตี้อะไรอย่างนี้
มหาวิทยาลัย อืม
อ๋
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ
อ่าเกิดเกิดทันกันเนาะ
นี่ไง จะบอกว่าที่พูด
ไม่ไม่เรานี่ทันแต่น้องๆจะทันหรือเปล่า
เออเนี่ยสิ พอบอกมานี่นึกถึงอายุขึ้นมาทันทีเลย
อ่าต้อง
โดโจซิตี้เนี่ย
ต้องใช่ต้องต้องเล่าว่าโดโจซิตี้เผื่อว่าน้องๆเขาฟังกันอยู่นะโดโจซิตี้คือจะเป็นเหมือนเป็นเป็นค่ายเพลงที่แบบว่าเขาพาแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะน้องๆวัยรุ่นวัยใสน่ารักน่ารักเนี่ย
ค่ะ
ไปสยามสแควร์เมื่อก่อน
มาถ่ายแบบน่ารักน่ารักกันใช่
ค่ะ
อ๋อ
มาแบบว่ามาออกเพลงแบบว่าสไตล์เด็กๆคือแบบว่าก็คือจะไม่มีโป๊ไม่มีอะไรยังไงเงี้ยคือมันจะเป็นใสๆใช่
สดใสตามสไตล์เด็กๆค่ะ
แล้วพอมาเนี่ยมาในปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นี้คือโดโจซิตี้ไม่มีแล้ว
ครับ
ค่ะ
เนี่ยสยาม เอ็ดตะโรขอเป็นส่วนหนึ่งในการเอาความรู้สึกนี้กลับมาแล้วกันก็คือ
อืม
อ่าเราก็ไปชวนไปควานหาเด็กเอ้ยมีรุ่นพี่น้องเอ้ยพี่ครับมาโรงเรียนหนูมีพี่คนนี้น่ารักมากเลยก็ไปดูโอเคแล้วก็กลับมาถ่ายแบบกันมาอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
นะอะไรเป็นอารมณ์นี้ครับผม
อ๋อ แล้วพอออกมานี่มีการตอบรับจากน้องๆหนูๆยังไงบ้างคะ
อ่า ที่จริงในในปีแรกก็ยอมรับเขาก็งงอะไร <laughs> เพราะว่าจริงคือคือนิตยสารคล้ายเรื่องการเรียนกับเรียกว่าอะไรนะกับกับเด็กอ่ะมันเด็กเขาแค่เรียนในโรงเรียนมันก็ปวดหัวตายอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ที่มาอ่านการเรียนอะไรเงี้ยมันก็ปวดหัวแต่ทีเนี้ยคือในเนื้อหาที่เราพยายามจะนำเสนอเด็กอ่ะก็คือเราจะพูดถึงอย่างเช่นอ่ะวิชาคณิตศาสตร์เราจะพูดถึงสถิติอย่างสมมตินะฮะน้องเรียนโรงเรียนน่าเบื่อมากเลยแต่ว่าเราเหมือนเราจับคอลัมนิสต์ของที่เก่งๆคนหนึ่งแบบว่าสไตล์วัยรุ่นเลยมาเขียน
ค่ะ
ครับ
เขียนคอลัมน์สถิติให้แบบว่าเป็นอารมณ์เหมือนเด็กกำลังอ่าน magazine อ่านแบบว่าคอลัมน์อะไรเก๋ๆสักคอลัมน์หนึ่งอะไรเงี้ย
ยากเนาะอืมค่ะ
อืมอืม
ใช่ยากแต่ว่าพอดีเออมันก็โชคดีที่แบบว่าเราได้ทีมที่แบบว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรมีมีเป้าหมายหรือมองเห็นในจุดเดียวกันอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
อ๋อ
อ่าใช่ก็เลยมันก็เลยเริ่มเด็กก็เลยเริ่มรู้ว่าเอ้ยเฮ้ยนี่เครียดเครียดสถิติโคตรยากเลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยเนี่ยเพิ่ง ครับ
ค่ะ
มาอ่านนี่เออมันเป็นสไตล์วัยรุ่นแบบว่า
เข้าใจง่ายขึ้น
ใช่เข้าใจง่ายขึ้นเด็กก็เลยเริ่มมีการแชร์
ครับ
การแบบว่าพูดบอกต่อกันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
ใช่นี่เพิ่งเปิดดูในในในเล่มเลยนะเนี่ยอย่างเล่มล่าสุดเหมือนจะมีอะไรนะคณิตศาสตร์เลขยกกำลังสรุปภาษาอังกฤษก็ฟังดูเหมือนเป็นตำราเรียนแต่ว่ามันมีความแบบ
แล้วก็ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
ใสๆวัยรุ่นที่เข้าถึงแบบง่ายๆนะ
ใช่ก็ตั้งแต่เรื่องของกราฟิกแล้วรวมถึงแบบว่าถ้าได้อ่านจริงอ่ะคือคนที่เขามาเขียนนี่คือเขาจะไม่ได้อธิบายว่าเลขยกกำลังคือการนำเลขมาคูณกันอะไรไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ครับเขาต้องบอกว่าเฮ้ยเลขยกกำลังเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคือที่จริงคือน้องจะเจอได้แค่ทุกวันไปถึงตอนโตเลยนู่นนี่นั่นอะไรไง
ค่ะ โอ้ยดีนะ
น้องมันดูง่ายๆเลยน้องมาดูเนี่ยปกติมันคือการเอาเลขมาคูณกันคูณกันเงี้ยซึ่งถ้า
ค่ะ
ครับ
น้องจะคูณกันไปแบบไปเรื่อยๆมันก็ยากน้องก็มันก็จะเกิดการเป็นเลขยกกำลังขึ้นมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
เป็นอารมณ์นี้ อืมเด็กมันก็เลยเออรู้สึกว่าอ่านสนุก
เฮ้ยซึ่งอันนี้ดีนะ พอเหมือนแบบเด็กๆหลายๆคนชอบจะมีคำถามว่าเรียนไปทำไม
ฮะ
อืม
เรียนไปแล้วไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบพูดว่าไม่ได้ใช้อย่างเลขเนี่ยโอ้โหเรียนไปทำไมเรียนไปไม่เห็นจะได้ใช้เลยปรากฏว่าจริงๆแล้วทั้งคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ใช่
ครับ
อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา
ใช่
บางคนถึงขั้นว่านี่ไปซื้อกับข้าวตลาดนัดต้องไปตรีโกณมิติใส่แม่ค้าไหมเนี่ย
ใช่
<laughs>
อะไรอย่างงี้ <chuckles>
เนี่ยแหละค่ะ
หรือแม้แต่มันอย่างมีมีเด็กมาบ่นกับผมว่าเอ๊ะเนี่ยหนูวันเนี้ยไปโรงเรียนเจออาจารย์ฝ่ายปกครองตัดผมหนูอย่างนู้นอย่างนี้เออโดนตัดติ่งหูเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะพูดตัดติ่งหู
เราเรื่องนี้มันเขียนมัน
ค่ะ
ตัดตัดผมเข้าติ่งหู
<laughs> ค่ะ
ไปตัดติ่งหูนี่โหดมาก
ไม่ได้ค่ะ
ก็เลยเออเนี่ยเด็กเราก็มาเขียนเป็นเป็นคอลัมน์แบบว่าแบบว่าเขตห้องปกครองมาลองดูไหมล่ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ะเราก็มาเขียนเราก็เออมันเป็นมุมอย่างนี้ที่เด็กจะเอาไปอย่างนี้
อืม
อ๋อ
นะแต่ว่าเราก็มาสรุปให้เด็กฟังว่าสุดท้ายมันก็คือเป็นอย่างนี้สิ่งที่เขาต้องการจะบอกเด็กคืออย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเลยเนาะ
มันก็เลย ใช่ใช่ฮะคือเหมือนเหมือนเด็กแบบว่าเรียกว่า
อืม
มีปัญหาในที่โรงเรียนทุกเรื่องไม่ว่าจะการเรียนการใช้ชีวิตความรักใช่ไหมฮะไปชอบพี่คนโน้นไปแบบว่าโดนอาจารย์ตีอย่างนี้เกรดตกสอบตกอย่างนี้มาอ่านอันนี้คือแบบว่าเราพยายามจะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าอะไรอะอธิบายให้น้องเข้าใจในมุมที่แบบว่าไปแตะตัวน้องก่อนแตะให้เข้าถึงใจน้องว่าน้องเจอปัญหาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเรามาขมวดปมแล้วมาบอกน้องว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะ
อื
เออทุกอย่างมันมีเหตุมีผลนะอะไรอย่างนี้อันนี้คือนิตยสารสยามเอ็ดตะโร
ม โหดีจังค่ะ
ครับผมอืมทีเนี้ยก็เลยพอเราได้เริ่มไปชักหนึ่งใช่ไหมคือทีเนี้ยเราก็เกิดไอเดียว่าเอ๊ะ ไอไอสยาม เอ็ดตะโรเนี่ยไอสื่อที่จะมาเผือกการศึกษาประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันคือเป็นแบบเหมือนมันถ้าเรียกง่ายมันคือ entertainment คือแบบว่า
อืม
เป็นการศึกษาบวกกับบันเทิงใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยก็เลยเกิดความคิดแผลงๆกับทางทีมแล้วว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้แบบว่า เราจะใช้คอนเซ็ปต์ของว่าการศึกษาบันเทิงเนี่ยไปกับทุกๆสื่อเราก็เลยเกิดกิจกรรมว่าเอ๊ะถ้าเด็กจะไปติวเรียนหนังสือเนี่ย ทำไมจะต้องไปนั่งในห้องเรียนน่าเบื่อน่าเบื่อ
ค่ะ
อืม
นะฮะอ่ามันก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Steel Wall
อื
ครับ
ม
Steel Wall ก็คือเป็นแบบว่าเด็กมาติวนี่แหละแต่ติวเนี่ยคือไม่ต้องไปนั่งในห้องเรียนเนี่ยมาติวที่โรงหนังกันเลยนี่เราเปิดโรงหนังอ่า
เขาชอบ เขาชอบเล่นภาษาเนาะ
ฮะ แล้วไปติวกันที่โรงหนังจะรู้เรื่องไหม
ใช่
นี่ไงตอนแรกจะเป็น
เนี่ย
Star Wars นะ Steel Wars
ใช่ใช่ใช่เราเอาเอาคอนเซ็ปต์ของ
เออ ๆ
Star Wars มาเราก็ตกแต่งโรงหนังบรรยากาศให้เหมือนแบบว่าธีมอวกาศอะไรเงี้ยเด็กๆก็จะดูว่าห้องเรียนนี้แบบว่าเฮ้ย
ค่ะ อืม
มันมาถึงเด็กเข้ามาปุ๊บเออมันน่าเรียนแบบมีโอกาสมีการใช้แสงใช้สีอะไรเงี้
น่าเรียนอืม
ครับ
ยแล้วก็มีอาจารย์ออกมาอาจารย์ก็จะพูดใน feel เหมือนสอนแบบสไตล์ทอล์กโชว์อะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
กำลังคิดว่าอาจารย์ต้องแต่งตัวด้วยไหม
อืม
อา แล้วมี มีพ็อปคอร์นด้วยไหมครับ
อ่าที่จริงที่จริงใช่ใช่ที่จริงโปรเจกต์แรกคือเราให้อาจารย์แต่งตัวเป็นเจไดนะฮะ
พ็อปคอร์น <chuckles>
นี
โอ้โฮ
่ ว่าแล้วเชียว
ใช่แล้วก็แล้วก็ใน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 เรียกว่าในบรรยากาศการติวคือเด็กก็จะมาร่วมสนุกเล่นบูธกิจกรรมอะไรเงี้ยก็จะมีดาร์ธเวเดอร์มีอะไรเดินเต็มไปหมดเลยใน feel Star Wars อย่างนี้เลย
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็เด็กก็พอถึงเวลาติวเด็กก็ไปต่อแถวซื้อป๊อปคอร์นเข้าไปกินกินกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ
<laughs> ได้อารมณ์
ดูติวติว
น่ารัก ๆ
หนูกำลังหนูกำลังเครียดเรื่องอนุกรมเลยค่ะขอกินป๊อปคอร์นนิดนึง
อืม ค่ะ
ง่วงง่วงเอนเบาะหลับไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ก็มี
อืม
เออมันก็โอเคมันก็ คือเรียกว่าเราเราทำได้แบบว่าเหมือนว่าคือถ้าจะให้เป็นอาจารย์สมมตินะฮะอาจารย์สมเกียรติจากโรงเรียนนู้นโรงเรียนนู้นมาจัดติวแบบว่าในติวนี้เขาคงจะทำอย่างเราไม่ได้เพราะว่าเขาก็คง มันมีเรื่องของความเป็นอาจารย์อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
แต่ของเรามันโอเคเราก็เปิดตัวแล้วว่าเออเรามันคือมันมีความบันเทิงเข้ามาผสมด้วยนะเพราะงั้นมันก็เลยสนุกผมแหละว่าผมจะจัดติวแล้วอนาคตผมอาจจะจัดติวแบบว่า
ค่ะ
แบบเวทีตรงกลางเป็นเวทีมวยก็ได้แล้วเด็กนั่งล้อมรอบเป็นแบบว่าติว
ค่ะ
Admission อย่างแบบว่าแบบว่า Admission fighter อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้
นี่ ก็ดีนะคะเด็ก
ใช่ไหมฮะ
ๆ จะได้แบบว่าเหมือนสนุกไปด้วยเรียนไปด้วย มากกว่าการที่แบบว่าต้องเรียน
ใช่
ต้องเรียนเพื่อจะไปสอบ เพื่อให้ผ่าน เพื่อให้มีที่เรียน อะไรอย่างเงี้ย มันดู
เนาะ
ใช่ใช่
เครียดเนาะ
ใช่ใช่แล้วบางครั้งเหมือน
ครับ คือเหมือนเอาเอาฮะ
อ่ะเชิญครับเหมือนเหมือนเหมือนบางครั้งทำให้น้องเขาเห็นว่าโตขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นอะไรด้วยใช่ไหมเพราะว่าเขาเขาเห็นตัวอย่างแล้วว่าสิ่งที่เขาเรียนไปเนี่ยมันสามารถที่จะนำไปใช้เรื่องอะไรได้บ้าง
ใช่ ใช่ใช่ครับผม แล้วเนี่ยแล้วก็มันก็เลยลากมาถึงว่าโอเคพอเราเด็กมัธยมอย่างสติลวอลอย่างนิตยสารมันเริ่มอยู่ตัวแล้วเด็กเริ่มรู้จักเริ่มตอบรับแล้วก็เริ่มเราเริ่มขยายมาเป็นสื่อของเด็กประถม
ครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยเราก็อยากจะจัดเป็นค่ายบ้างแบบว่าเอ้ยมันในในวิถีชีวิตวงจรของการเรียนก็ต้องมีการออกค่ายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคเราก็เลยจัดอีกหนึ่งโปรเจกต์มาเป็นค่ายเอ็ดตะโรแล้วกันก็ตรงตัวเลยเอ็ดตะโรมันก็คงเป็นค่ายที่สนุกสนานกันแล้วแหละทีนี้
อืม ค่ะ
เราก็แบบว่าชวนน้องๆเด็กประถมมา มาเข้าค่ายกันก็เราก็ให้คอนเซ็ปต์อย่างใกล้ๆเร็วๆนี้ที่ถึงก็คือเรียกว่า อ่าค่ายเอ็ดตะโรโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อ่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่ผู้ปกครองให้ความสนใจเพราะว่า เรียกว่าอะไรเด็กๆน้องๆแบบว่าปหนึ่งปสองเขาคง มีความฝันแล้วเอ๊ะผมอยากเป็นทหารครับผมอยากเป็นพยาบาลค่ะ
ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างนี้แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะทหารมัน
เป็นทหารเป็นยังไง
เป็นยังไงใช่พยาบาลนี่มันยังไงมันต้องทำอะไรบ้างหรือว่าแค่ตรวจคนไข้เอา หูฟังของหมอมามามาแตะหัวใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็จะเนี่ย
<chuckles>
มาเรียกว่ามาอธิบายให้น้องเข้าใจในมุมแบบมุมสไตล์เด็กประถมนะคงไม่ได้ลง ในเรียกว่าเนื้อหาที่ซีเรียสแต่เขาบอกน้องว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าน้องชอบเล่นเกมแบบว่าสร้างบ้านเนี่ยนู่นนี่นั่นเนี่ยในชีวิตจริงเขาเรียกว่าสถาปนิกนะอะไรอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อให้เข้าใจ
ใช่ใช่
ค่ะ อุ๊ยแต่ก็ดีนะ
น้องบางคนชอบมากชอบมากเลยแบบว่าวันหนึ่งแบบว่าทำกับข้าวทำกับข้าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่าอาจจะเป็นคืออาจจะเป็นกุ๊กก็ได้จะเป็นนักชิมเป็นอะไรได้หมดเลยอะไรเงี้ยเราก็อธิบายน้องเขา
อ๋
อืม
ฟังอะไร
อ
ใช่
โอ้โฮดีจังเลยค่ะ
ครับผม
จริงๆแบบว่าไม่ได้บอกว่าจะต้องไปยัดเยียดว่าน้องเนี่ยมีบุคลิกแบบนี้นะโตขึ้นไปเป็นหมอดีกว่าโตขึ้นไปเป็น
อืม
นักข่าวดีกว่า
ใช่
อุ๊ย คะแนนขนาดนี้ สูงขนาดนี้เป็นหมอเลยแต่ไม่ได้ถามว่า
อืม
ใช่
น้องอยากเป็นอะไร <chuckles>
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าบางคนก็ตอบไม่ได้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรนะคะ
แล้วเนี่ยน้องก็เลย ใช่มันก็เลยคือก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่แบบว่าโอเคถ้าน้องบางคนก็รู้ว่าเฮ้ยคือเรียกว่าเอาจริงเรียกว่าในชีวิตจริงเนี้ยถามเด็กสมมติเด็กอนุบาลสามเด็กปหนึ่ง เด็กผู้ชายสักสิบคนเนี้ยตอบสักแปดเก้าคนแล้วว่าผมอยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหาร
ค่ะ
คือเขาไม่รู้ว่าในชีวิตจริงมันมีอะไรมันมีวิศวกรมันมีนู่นนี่นั่นเขาก็
อืม
มีความรู้อยู่แค่นี้แหละว่าแบบว่าเฮ้ยน้องริวอยากเป็นอะไรอยากเป็นตำรวจครับน้องพีมอยากเป็นอะไรผมอยากเป็นทหารก็มีความรู้แค่นี้
ๆค่ะ ค่ะ
แต่ก็ใช่แล้วมันก็เลยไม่เกิดแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเนี่ยเราก็จะมาตรงนี้แนะนำอาชีพเสร็จปุ๊บเราก็จะพาเด็กไปสถานที่เขาเรียกว่าคิดสเนียอย่างเงี้ย
อ๋
ก็คือเป็นสถานที่
อ๋อ
อ
ที่แบบว่าเป็นเหมือนเป็นเหมือนเมืองจำลองของเด็กๆที่แบบว่า
เมืองจำลองอาชีพค่ะ
ใช่เมืองจำลองอาชีพใช่แล้วก็คือเด็กก็จะไปลองเลยว่าเอ๊ะมันยังมีนักดับเพลิงนะมาลองมาลองเป็นนักดับเพลิงดูไหมอ่ะสวมชุดเลยมันจะมีชุดเป็นชุดแบบเด็กๆมีรถดับเพลิงแบบเด็กๆด้วยให้เด็กขึ้นไปนั่งจริงแล้วก็นั่งไปพาไปดับเพลิงจริงๆอะไรเงี้ยเป็นอะไรอะไรประมาณนั้นเด็กก็ได้รู้ว่าเอ๊ะอ๋อมันยังมีอาชีพอาชีพนี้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 อยู่นะเออมันน่าสนใจมันก็เกิดแรงบันดาลใจกับเด็กนะว่า
ค่ะ
มากกว่าแค่ว่าเอ้ยผมอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจผู้หญิงก็อยากเป็นนางพยาบาลคือมันยังมีอีกมากมายที่แบบว่าเด็กเขาไม่รู้อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ แต่อันนี้เรื่องจริง
อืม
เพราะว่าให้ ให้ถามว่าอยากเป็นอะไรตอนเด็ก ๆ เนี่ย เราก็จะรู้จักแค่เหมือนที่เราเรียนรู้อยู่รอบ ๆ ตัว อยากเป็นคุณครู อย่างเงี้ยเพราะว่ามีคุณครู
เพราะว่าเห็นคุณครู
อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่า
ใช่ใช่
อ๋อ มันยังมีอาชีพนู้นอาชีพนี้ที่เราไม่รู้จักอีกเยอะมาก
ครับ
ๆ เลย ที่เขาไม่มีโอกาสได้ไปสัมผัส ซึ่งจริง ๆ แล้วพอเหมือนเราเติบโตมาเรื่อย
ใช่
ๆ เรียนมาเรื่อย ๆ เนี่ย เราจะมีโอกาสได้ไปประสบกับอีกหลากหลายแขนงสาขา ทำให้เราค่อย ๆ เรียนรู้ตัวเองขึ้นมาว่า เออ เราอยากไปทางนี้นะ
ใช่
อยากเป็นตรงนี้นะ แต่พอให้ตั้งแต่เด็กประถมเนี่ย ให้เขาเริ่มที่จะมาสัมผัสอะไรที่มากกว่ามากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
รู้จักรู้จักด้วย
มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาแบบรู้ว่าหนทางที่เขาจะไปทางไหนยังไงเร็วขึ้น
ใช่ใช่แล้วครับ
อืม
จริงๆเราจัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับค่ายที่โตขึ้นอยากเป็นอะไรเนี่ย
อืม อ่าโตขึ้นเนี่ยอันนี้คือจะจัดเป็นครั้งแรกครับผมค่ายเอตโล
อ๋อ
อืม
โตขึ้นเนี่ยเป็นอะไรแต่ว่าคือก่อนหน้านี้เราจัดเป็นเรื่องของ Steel Wall สำหรับเด็กมัธยม
ค่ะ
ก็อันนี้คือจัดเป็นครั้งรอบสองแล้วแล้วก็กำลังจะเกิดรอบที่สามซึ่ง
อืม
รวมในแต่ละรอบก็คือจะแบ่งเป็นแบบว่าจัดเป็นหลายหลายครั้งอะไรเงี้ยฮะก็รวมแล้วก็ประมาณเจ็ดครั้งแล้วที่เราจัดมา
ค่ะ โอ้โฮ
ของ Steel Wall อะไรอย่างนี้ครับผม
ค่ะ แต่ว่าครั้งแรกกับค่าย
ใช่
เอ่อ เอ็ดตะโร โตขึ้นอยากเป็นอะไรเนี่ย จะเป็นครั้งแรก ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่เท่าไรคะ?
ใช่ อาจะมีในช่วงวันที่ห้าถึงเจ็ดตุลาคมครับผม
อ๋อ ยังมีเวลาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ตัดสินใจอยากจะให้ลูกเข้าร่วมหรือเปล่าค่ะ
อ่า ใช่ก็ใคร ใช่ ใช่ใครที่สนใจก็เข้าไปติดตามเพราะว่าในเพจของนิตยสารสยามเอ็ดตะโรก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งแบบว่าอ่ามีทั้งสิ่งที่เราให้น้องๆไปฟรีๆดาวน์โหลดอ่านกันฟรีๆหรือว่ามีค่ายอะไรที่น่าสนใจที่แบบว่าเราไปดูข้อมูลกันได้อะไรอย่างเงี้ยในนิตยสารสยามเอ็ดตะโร
ค่ะ ก็คือพิมพ์ภาษาไทยเลยเหรอคะ?
ครับผม ใช่ครับพิมพ์ภาษาไทยว่านิตยสารสยามเอ็ดตะโรใช่ครับผม
แค่นี้ก็จะเจอะเจอเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ นิตยสารเอง ก็คือเราสามารถอ่านออนไลน์ได้ด้วย
ใช่อ่านออนไลน์หรือว่าแบบว่าในพวกแอปพลิเคชันของร้านหนังสือต่างๆพวกร้านนายอินร้าน บี ทู เอส อะไรเงี้ยเราคือโหลดแอปพลิเคชันมาก็ search ว่าสยามเอ็ดตะโรภาษาไทยก็จะเจอแล้วก็ดาวน์โหลดมาได้ฟรีเหมือนกัน
อ๋อ แปลว่ามีหลากหลายช่องทางมาก
ครับผม
คือมีเป็นตัว paper เป็นกระดาษด้วย
ใช่ใช่
เป็นเป็นแบบอีบุ๊กด้วย
อ่า อ่าเป็นอีบุ๊กใช่ครับผมใช่เข้าไปที่เว็บไซต์ก็ดาวน์โหลดได้ฟรีแต่แบบว่านั่งบนรถเมล์อยากจะทวนเรื่องสถิติก็ดาวน์โหลดแอปมาเข้าไปดูก็ได้อะไร
อื ม
โอ้
โอ้โฮ โอเก๋ๆค่ะ
ที่จริงคือถ้ามีคำถามอะไรงงก็คือสามารถทักมาในเว็บไซต์ก็คือจะมีแบบว่าพี่ๆ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญตอบด้วย
ที่เป็นอาจารย์เขาใช่เขาจะคอยตอบให้เราอยู่
อืม
ฮะแต่หลายๆครั้งก็จะเจอคำถามที่แบบว่าบางทีเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน อย่างเช่นคำถามความรักนู่นนี่นั่นเราก็ได้แต่แนะนำเขาแต่ว่าคือก็เข้าใจเข้าใจอารมณ์ของเด็กอะไรเงี้ยครับผมมันก็มีมาหลากหลายอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคอะไรที่เราแนะนำได้ก็จะแนะนำน้องเขาไป
ครับ ดี
ในมุมที่เราเป็นรุ่นพี่เนาะเป็นแบบ
ตอบ ครับ
ค่ะ
ว่าผ่านผ่านตรงจุดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยฮะ
บางทีอาจจะคืนครูไปหมดแล้ว
แต่เรื่องความรู้ก็ค่อนข้างจะคืนครูไปหมดแล้วก็โชคดีที่
ใช่ใช่ใช่
มีพี่ๆที่อยู่ในทีมที่ยังเป็นอาจารย์หรืออะไรกันอยู่อะไรเงี้ยครับผม
ครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งต่อไปการอ่านตรีโกณมิติการอ่านแคลคูลัสบนรถไฟฟ้าจะเป็นเรื่องทั่วไปแล้ว
ครับ
อาจจะง่ายขึ้น
อาจจะง่ายขึ้นอาจจะดู
ใช่ ใช่
อืม
สนุกขึ้น
ครับผมใช่
อุ้ยอย่างนี้เราเรียนข้ามขั้นก็ได้นี่ สมมติว่าตัวเราอยู่
ใช่ใช่
ประถมนี้แต่ว่ามีข้อมูลนี้เราอยากจะเรียนตรีโกณก่อนอ่ะ
แต่ว่าไม่ได้เรียนแบบยากๆไงที่แบบรู้ไว้ก่อน
ใช่ใช่ก็นี่ไงเรียนง่ายๆอยู่ผ่านทาง
อืมอืม
ทางเอตโลเนี่ยก็
ใช่
ครับ
น่าจะโอเคนะ
ใช่ ที่จริงมันผมว่ามันอนาคตมันน่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือต้องยอมรับว่าเด็กเขาเก่งขึ้นเรื่อยๆ จริงไหมฮะแบบว่า
ค่ะ
เด็กประถมเนี่ยโอ้โหบางคนแบบว่าตัดต่อกราฟิกตัดวิดีโอโอ้โหทำได้ไงผมยังงงเลย
อืมเก่งม
จริง
ซึ่งอัน
าก
จริง
นี้คือเราก็เห็นเห็นอยู่บ่อยๆว่าไปออกรายการนู้นรายการนี้ทำไมเด็กๆมันเก่งจัง
ค่ะ
แล้วก็ที่ถ้าเราได้แบบว่าการสนับสนุนหรือแบบว่าให้ความรู้เด็กที่ถูกทางผมว่าเด็กเขาจะมุ่งมั่นและเขาจะโตเร็วมากฮะ
ค่ะ
อืมเพราะตรงนี้สำคัญ
รู้สึกเหมือนว่านิตยสารเอตโลนี้เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเนอะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ฮะ
เป็นรุ่นพี่
เป็น
ใช่
เป็นพี่เลี้ยงอืมอืม
รุ่นพี่มาดูแลน้องๆอะไรอย่างงี้มีอะไร
เหมือนเป็นชมรมชมรมหนึ่งที่แบบว่าเออน้องเข้ามาปรึกษาได้ทุกเรื่องนะความรักการเรียน
ดีๆ ค่ะ
เรื่องอาจารย์เรื่องเพื่อนได้หมดเลยฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นมากๆคือแบบว่าอยากให้เด็กเขารู้สึกว่าเอ้ยในพี่ๆทีมสยามเอ็ดตะโรเนี่ยคือคือเป็นรุ่นพี่นะเพราะว่าในสิ่งทุกอย่างที่เราเขียนไปคือเราเขียนในมุมว่าเอ้ยพี่กับน้องนะไม่ได้เขียนว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ในมุมผมกับคุณไม่ใช่คือพี่กับน้องพี่กับน้องตลอดอะไร
อื ม
ที่คุยกันได้ทุกเรื่อง
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้ต้องให้ฝากหน่อยละครับถ้ามีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจรวมทั้ง กิจกรรมนี้ด้วยโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับผม
ครับผมครับก็คือถ้าใครสนใจที่จริงคือแบบว่าอยากให้เข้ามาดูให้เข้ามาทักทายกันก่อนจะได้สอบถามรายละเอียดกันก็คือมาที่แฟนเพจของทางนิตยสารสยามเอ็ดตะโรเลยครับผมก็ search ตรงตัวนิตยสารสยามเอ็ดตะโร
ครับ
ฮะหรือว่าอ่าไปที่แบบว่าเป็น ไลน์ แอดก็ได้ก็คือ search ว่าสยามเอ็ดตะโรแต่นี่จะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะก็สยามก็คือเหมือนประเทศไทยใช่ไหม
ค่ะ
สยาม S ก็ E D S Taro เผือกก็ T A R O สยามเอ็ดตะโร
ค่ะ
อันนี้ก็จะเจอก็จะมามาพูดคุยสอบถามกันได้คืออย่างน้อยคือให้มันมาเป็นครอบครัวเป็นพี่น้องกันก่อนโอเคเราจะมาอ่านไม่อ่านไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้เป็นสื่อทางเลือกสื่อหนึ่งที่แบบว่าน้องๆจะเข้ามาพูดคุยมาลองดูว่าเอ๊ะเรามีอะไรดีๆให้นะก็ลองรับเก็บอะไรไปได้ก็เก็บกลับไปอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
อ่า
เอ่อปกติแล้วนิตยสารเอตโล มา แต่คือ สยาม เอ็ดตะโร เนี่ยจะมาทุกแบบรายเดือน ราย สอง เดือน หรือยังไงคะ?
อ่าที่จริงคือแสมเราจะออกทุกๆวันที่สองของเดือนครับผมก็คือ
ครับ
อ๋อ
ที่จริงเราออกคือออกทีละหกเล่มเลยนะฮะ
ค่ะ
หกเล่มหมายถึงว่าจะแบ่งไปเลยเป็นเล่มเล่มมหนึ่งเล่มมสองมสามมสี่มห้ามหกคือแบบว่าอยู่มอะไรเลือกอ่านกันได้เลยซึ่ง
อื
อ้าวจริงเหรอ
ม
ใช่ซึ่งซึ่งในหกเล่มนั้นน่ะสิ่งที่ต่างคือเรื่องของการเรียนคือน้องๆแต่ละมคือเรียนต่างกันอยู่แล้วแต่มันจะมีสิ่งที่เหมือนกันคือว่าเรื่องไลฟ์สไตล์เมาส์มอยหรือว่าแฟชั่นซึ่งโอเคเด็กเด็กมัธยมก็คือในทุกๆมก็จะมีไลฟ์สไตล์เหมือนกันชอบรุ่นพี่คนเดียวกันโดนครูตีเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือไอ้ไอ้
โอ้โฮ ค่ะ
part ที่เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ตรงนี้จะเหมือนกันแต่ที่ต่างกันในหกเล่มนั่น
ค่ะ
ครับ
คือเป็นเรื่องของการเรียน
อื
ครับผม
ม
ก็ไปเลือกอ่านเพราะว่ายังไงคือเราดาวน์โหลดได้อยู่แล้วจะดาวน์โหลดมาทีหกเล่มเลยก็ได้เพราะมันดาวน์โหลดฟรีอยู่แล้วใครอยากจะแบบว่าเรียนรู้ล่วงล่วงหน้าอย่างที่พี่ยิมบอกก็โอเคได้ก็
ค่ะ
เรียนรู้ไปได้เลยเนี่ยใครอยากเนี่ยเทอมหน้าขึ้นมสามไปเรียนเรื่อง
ครับ
อ่า ตรีโกณแล้วเนี่ยมาอ่านก่อนก็ได้
ค่ะ
ใช่เพราะมันอ่านฟรีได้อยู่แล้วอ่านแป๊บๆหลับก็ไม่เป็นไรก็เราก็ไม่ได้เสียเงินอะไร
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาอ่านใหม่
ใช่ไหมครับใช่เดี๋ยวค่อยอ่านใหม่ ครับผม
<laughs> ก็ดี <chuckles> เออ ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบเป็นพี่เลี้ยงจริง ๆ นะคะ ในเรื่องของการศึกษา
ครับ
ใช่
ด้วยนะคะ เพราะว่า
ครับผม
เรื่องของการศึกษาเนี่ยบางที หรือบางทีการใช้ชีวิตของเด็ก ๆ อะ บางอย่างอะคุยกับเพื่อนก็วัยเดียวกันช่วยอะไร อะไรเราไม่ได้
ใช่ๆ
บางคนก็ไม่มีรุ่นพี่ที่จะมาแบบพูดคุยกันได้แบบนี้
ใช่ฮะ
นี่ นี่ก็เหมือนเป็นรุ่นพี่อีก
ใช่
บอกเล่าประสบการณ์เนาะ
หนึ่งคน ค่ะ
ใช่
ที่จะแบบมี
เพราะต้องบอกต้องบอกว่าอ่าทีมในสยามเรโดก็คือมีหลายรุ่นมากนะฮะ
ค่ะ
มีที่เป็นทีมเด็กมัธยมด้วยคือคอลัมน์ในที่เป็นเด็กมัธยมจริงๆก็มี
โอ้
มีคอลัมน์ที่เป็นอาจารย์ก็มี
ครบเลยทุก
ค่ะ
ที่เป็นรุ่นพี่
อย่าง ครับ
รุ่นพี่อย่างตัวผมเองที่แบบว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาประมาณหนึ่งก็มี
ก็รุ่นโดโจอะค่ะ <laughs>
เพราะฉะนั้นแบบว่า <laughs> โดย
ค่ะ <chuckles>
แบบว่าน้องมาคือต้องน้องจะได้เจอแบบว่าเจอทั้งเพื่อน
ครับ
มุมมองของเพื่อนมุมมองของอาจารย์แล้วก็มุมมองของแบบว่า พี่ๆ <laughs> คงแก่วิชาอย่างพวกเรา
อืม ค่ะ
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งนิตยสารดี ๆ ที่อยากให้อยู่เคียงข้างน้อง ๆ นะคะทุกชั้นวัย
ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมอะไรที่มาอัปเดตกับน้องๆเนี่ยเดี๋ยวต้องเชิญพี่เอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม ได้ได้เลยครับผมยินดีมากครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณพี่เอกค่ะ
ครับขอบคุณมาก ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดี
ผมครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับครับผม
ค่ะ แหม ได้เพื่อนแล้ว
ใช่ เมื่อกี้ลืมถามพี่เอกไปเลยว่า เอ๊ะ ถ้าน้องๆอยากจะดาวน์โหลด ebook เนี่ยต้องไปที่ไหน ก็ไปที่เว็บไซต์ได้นะครับ
อืม
สยามเอ็ดตะโร สะกดแบบนี้นะฮะ สยามตรงๆเลย S I A M เอ็ด E D แล้วก็ทาโร่เมื่อกี้นะ T
ค่ะ
A R O dot com นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดนิตยสารแล้วก็ฝากข้อความต่างๆก็ได้ด้วย แล้วก็ยังมี โอ้ย ไลน์แอดด้วย มีทั้ง
ค่ะ
Facebook ด้วยนะครับ กับสยามเอ็ดตะโร แล้วก็กิจกรรม โตขึ้นอยากเป็นอะไรด้วย ที่จะมาให้น้องๆเนี่ยตั้งแต่ประถมเลยเนี่ยได้รู้จักกับแต่ละอาชีพมากยิ่งขึ้นนะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าครบถ้วนนะคะ เหมาะกับน้องๆในวัยเรียนนะคะจะได้เพิ่มเติมประสบการณ์ที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะบางทีเราอยู่โรงเรียนเดียวห้องเดียว
ใช่
ก็มีอยู่แค่นี้ แต่ถ้าเกิดเราเปิดโลกมากขึ้น อุ๊ย เพื่อนๆโรงเรียนอื่นเขาก็มีปัญหาแบบนี้เนาะ
จริงๆ
อ๋อยังมีหลายๆอย่าง
และอย่าง และอย่างที่บอกว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเนี่ย สมมติว่าโตขึ้นอยากเป็นคุณหมอพินิตา
ค่ะ
คุณหมอใจดี คุณหมอน่ารัก
อืม
แต่พอโตขึ้นจริงๆจะรู้ว่าคุณหมอทำงานหนักมาก
<laughs>
น้องๆอาจจะรู้สึกเปลี่ยนใจอะไรอย่างนี้
เออ นั่นไง ก็ต้องไปเรียนรู้กันก่อนจะได้รู้ว่า
ครับ
อะไรเป็นอะไร บางทีมันไม่ใช่มีแค่ชื่อ ไม่ได้เป็นตำรวจ
อืมอืม
อยากเป็นตำรวจ อยากเป็นทหาร แต่ไม่รู้ว่าตำรวจทำอะไรบ้างล่ะ
ใช่
ตำรวจแค่จับผู้ร้ายหรือเปล่า
อ่า
หรือว่าต้องแบบทำงานสืบสวนสอบสวนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จะดูเท่จะดูสนุกยังไงก็ในโครงการนี้ให้น้องๆได้รู้จักมากยิ่งขึ้น
ค่ะ